ท่านนี้นะครับ เป็นคนที่รักสินค้ามากๆพูดอย่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่ารักสินค้ามากๆนะครับปกติท่านเนี่ยใช้นะครับ ใช้จนแบบแล้วก็เอาตัวเองครับลงไปศึกษานะครับ ในส่วนของสินค้าอย่างเชิงลึกเลยครับ ซึ่งวันนี้ครับสินค้าที่ท่านจะมาพูดนะครับ ต้องบอกเลยว่าท่านใช้เองนะครับ ใช้เองแล้วเรียนรู้เข้าไปอย่างจริงจัง แล้วก็เห็นผลมาอย่างจริงจังเหมือนกันเลยว่าวันนี้เลยนำมาแชร์ให้กับทุกท่านนะครับยังไงแล้วนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับบอยขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่าน Diamond Master นะครับพรพิมลนะครับอภิรัตนวุฒินะครับ ขอเรียนเชิญครับขอเรียน
โปรไบโอติกสำคัญชะไหนนะคะ แล้วทำไมจะต้องเป็นแบรนด์อะโตมี่นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโปรไบโอติกที่เพิ่ง ทุกคนเชื่อว่าเพิ่งกดไปเมื่อวันที่ 6 กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอ ก่อนที่จะไปถึงข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะโป่งเองเนี่ย เรียกว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แต่ตอนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจมันก็นะขาลงนะคะ ทุกวงการเรียกได้ว่าทุกวงการซบเซาแต่มีวงการหนึ่งค่ะที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ก็คือ เทรนด์ของสุขภาพนั่นเองนะคะก่อนอื่นนะคะโป่งเนี่ยเมื่อก่อนที่จะมารู้จักกับอะโทมี่พอดี มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็ได้มารู้จักกับ อะโทมี่เฮโมฮิมนะคะทานแล้วก็ทำให้โป่งเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะจากตอนนั้นป่วยชนิดที่ว่าขับรถไม่ได้นะคะแล้วก็ สินค้าที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะก็ จาก อะโทมี่เฮโมฮิมก็เพิ่มเป็นสินค้าแบบอื่นไปนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์นะคะแล้วมันก็ตอบโจทย์เรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือเราซื้อซ้ำได้นะคะแล้วก็ยังเป็น สามารถบอกต่อได้นะคะแล้วก็ยังเป็นอาวุธที่สำคัญนะคะที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางนะคะ เหมาะสมกับคำที่ว่า absolute quality absolute price จริงๆนะคะวันนี้นะคะผมก็จะมาพูดในเรื่องของ probiotic นะคะที่ทำไมทุกคนจำเป็นที่จะต้องกินนะคะ ใครมีอาการแบบนี้บ้างคะ SOS ของร่างกายค่ะเขาจะเตือนเราค่ะนะคะบางคนอาจจะแบบมีแก๊สในกระเพาะนะคะท้องผูกหรือท้องเสียสลับกันนะคะหรือไม่ก็เหนื่อยง่ายนะคะไอเป็นบางครั้งหรือไม่ก็คลื่นไส้ปวดศีรษะนู่นนี่นั่นชอบอยากทานอาหารของหวานหรืออยากน้ำตาลนะคะแล้วก็บางทีก็อารมณ์เหวี่ยงวีนนะคะแล้วก็ติดเชื้อบ่อยนอนไม่หลับอาการเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะคะเล็กๆน้อยๆจน คือพูดง่ายๆคนที่เป็นอะไรที่แบบเนี้ยจะไม่ค่อยสนใจตัวเอง ก็จะปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไปจนกระทั่งกินเวลานานบางคนอาจจะ5ปีถึง10ปีนะคะหรือว่าตั้งแต่วัยรุ่นจนถึง วัยสวแบบพวกเรานะคะอันนี้ค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของ การอักเสบของร่างกายนั่นเองนะคะการอักเสบของร่างกายมีอยู่ด้วยกันหลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผื่นคันกลากเกลื้อนนะคะบวมแดงฉุหรืออ้วนนั่นเองนะคะสิ่งพวกนี้ค่ะมันจะอยู่ภายนอกซึ่งเราเห็นนะคะแต่ที่อันตรายนั่นก็คือการอักเสบภายในร่างกายซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะมันก็การอักเสบถ้าเราปล่อยให้มันเป็นการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่ากินเวลานานมากๆก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้นะคะก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นตอของโรคต่างๆเกิดจากการอักเสบภายในร่างกายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ งั้น แพทย์สุขภาพสมัยใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์สมัยใหม่ก็จะแนะนำให้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะใช้โปรไบโอติกในการ ช่วยฟื้นฟูในระบบของภูมิคุ้มกันนะคะถ้าร่างกายขาดความสมดุลของโปรไบโอติกในลำไส้นะคะก็จะเท่ากับว่าป่วยบ่อยนะคะเป็นซ้ำซากอาการเป็นหายหายนะคะนั้นตัวช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันก็คือโปรไบโอติกนั่นเองนะแต่ตอนนี้ค่ะในตลาดในท้องตลาดไม่ว่าเราจะเปิดทีวีดูโทรทัศน์หรือแม้กระทั่งใน Facebook หรืออะไรแบบนี้นะคะก็จะเจอสินค้าหรือพวกนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับจุลินทรีย์หรือโปรไบโอติกกันเยอะมากๆที่สำคัญคือราคาแบบแพงแพงมากๆนะคะเราโชคดีมากๆเลยค่ะที่ อะโทมี่นะคะประเทศไทยได้นำเข้าโปรไบโอติกมาให้พวกเราได้ทานกันนะคะอันนี้นะคะซึ่ง หรูหรามากนะคะกล่องก็น่ารักนะคะเปิดใช้งานง่ายด้วยนะคะเราไปดูกันค่ะหน้าที่ของโปรไบโอติกมีอะไรกันบ้างนะคะจริงๆแล้วจุดเด่นของอะโทมี่โปรไบโอติกพลัสของอะโทมี่นะคะมีจุดเด่นในเรื่องของ สายพันธุ์นะคะสายพันธุ์มีมากถึง11 สายพันธุ์และแต่ละสายพันธุ์นะคะที่อะโทมี่นำมา บรรจุไว้ในซองเล็กๆขนาด 2.5 กรัมเนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็มีสิทธิบัตรด้วยถึง17 ตัว11 ตัวนะคะแล้วก็มีพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีเพื่อให้โปรไบโอติกเนี่ยนะคะมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็ยึดเกาะในผนังลำไส้ของเราได้บางคนอาจจะบอกว่ากินไปแค่กล่องเดียวไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะโปรไบโอติกมันจำเป็นจริงๆแล้วทุกคนมีโปรไบโอติกอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะนะคะมีตั้งแต่เราเกิดแล้วแต่สมัยนี้สังเกตไหมคะว่าเด็กๆนะคะ ยังไม่ถึงขวบก็เป็นหวัดเป็นบ่อยมากๆเพราะอะไรคะเพราะเกิดจากการ คลอดลูกที่แบบไม่ธรรมชาตินะคะอันนั้นก็แบบอย่างพวกข้อมูลเหล่านี้ค่ะ 2-3 วันที่ผ่านมาหรือเมื่อวานที่มีเวิร์กช็อปนะคะคุณปู เอื้อมพรแสงสุวรรณผมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดตามกันมาตั้งหลายปีแล้วล่ะเพราะช่วงก่อนที่ตอนป่วยอะค่ะผมก็ เข้าไปดูในเชิงลึกอะว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรดีที่ว่าเรามีอาหารเสริมดีๆอย่างของอะโทมี่นะคะเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทานยานะคะ ประมาณ5 ปีได้แล้วค่ะพาราสักเม็ดก็ไม่ทานเลยเวลามีไข้ มีปวดหัวตัวร้อนซึ่งน้อยมากนะคะถ้าเทียบกับเมื่อสมัยก่อนนะคะถ้าเป็นอะไรตอนนี้ไม่สบายก็เฮโมฮิมค่ะวิตามินซีค่ะโปรไบโอติกซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยขาดไม่ได้เลยทานมาตั้งแต่รู้จักอะโตมี่ใหม่ๆค่ะพอเรารู้ว่าจุลินทรีย์จำเป็นสำหรับร่างกายผมก็สั่งจากของต่างประเทศมาตอนนี้ไม่ต้องสั่งของต่างประเทศแล้วนะคะมีในเว็บไซต์ในแพลตฟอร์มของประเทศไทยแล้วนะคะทีนี้เรามาดู จุดเด่นของอะโทมี่โปรไบโอติกที่แตกต่างไปจาก ที่อยู่ในท้องตลาดหรือที่เราเห็นกันตามโฆษณานะคะก็จะมีถึง 11 สายพันธุ์นะคะแล้วก็จำนวน CFU นะคะซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะก็จะมีประมาณแค่หมื่นประมาณหมื่นต้นต่อหมื่นล้าน CFU นะคะหรือถ้าแบรนด์ไหนที่มีเกินจากหมื่นล้านตัวราคามันจะโดดไปมากเลย มีอยู่ แบรนด์หนึ่งนะคะประมาณ 2,500 กว่าบาทค่ะนะคะ30 ซองแต่ของ Atomy พิเศษ นอกจากสายพันธุ์หลากหลายแล้วนะคะก็ยังมีจำนวนของจุลินทรีย์มากถึง 28,600 CFU นั่นหมายถึงอะไรคะนั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราบริโภคโปรไบโอติกของ Atomy Plus เนี่ยนะคะ จำนวนปริมาณของจุลินทรีย์เนี่ยก็จะมากพอนะคะแล้วก็สายพันธุ์ก็มากพอนะคะสายพันธุ์ที่มันต่างๆหลากหลายสายพันธุ์นะคะเพราะในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางสายพันธุ์ก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะบางสายพันธุ์ก็ยับยั้งจุลินทรีย์ที่ เรียกว่าเหมือนพวกจุลินทรีย์เชื้อฉวยโอกาสนะคะซึ่งอันนี้อันตรายมากๆโดยเฉพาะเชื้อรานะคะในลำไส้เพราะลำไส้เล็กของเราเนาะมันมีกับเวลาเราทานอาหารเข้าไปผ่านปากนะคะผ่านลงไปที่กระเพาะถ้าบางท่านถ้าอายุเยอะก็การย่อยอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะพอจากกระเพาะไปที่ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กจะมีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารถ้าเราระบบการย่อยของเราไม่สมบูรณ์เนี่ยปัญหามันจะเกิดอยู่ตรงที่ลำไส้เล็กนั่นเองแล้วก็ก่อปัญหาให้เกิดการอักเสบต่างๆขึ้นในร่างกายนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสิ่งที่บอกว่าเป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของ Atomy Probiotic Plus นะคะนั่นก็คือ ผู้ผลิตค่ะผู้ผลิตนะคะอิลดง ไบโอไซนะคะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโปรไบโอติกมากว่า 80 ปีนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบริษัทที่แบบ จัดเรื่องโปรไบโอติกเนี่ยค่ะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอะโทมี่สังเกตไหมคะเวลาที่อะโทมี่ผลิตสินค้าอะไรเนี่ยค่ะเขาจะเอาเทคโนโลยีหรือไม่ก็บริษัทที่แบบ ล้ำมากๆแล้วก็แบบว่ามีสิทธิบัตรมากมายหลายหลายหลายตัวนะคะหลายใบทำให้ผู้บริโภคอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างโป่งเนี้ยเวลาที่โป่งจะบริโภคอะไรเนี่ยโป่งจะดูไปถึงแบบต้นต่อว่าผลิตจากไหนอะไรเงี้ย ingredient วัตถุดิบมาจากไหนอะไรโป่งดูอย่างนี้เลยนะคะตอนแรกๆอะค่ะเนี่ยมันทำให้เราแบบเกิดความมั่นใจที่จะบริโภคอย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นใจที่จะบอกต่อนะคะและที่สำคัญก็คือราคามันก็ไม่แพงนะคะทีนี้มาดู เทคโนโลยีอีกอันหนึ่งนะคะที่อินดงไบโอไซมีนะคะก็คืออันนี้เจ๋งมากๆที่แบบโป่งรู้ตอนแรกว่าโหทำไมเจ๋งอย่างเงี้ยนั่นก็คือเทคโนโลยีนะคะ การเคลือบ4ชั้นนะคะใน 2.5 กรัมของ Probiotic Plus ใน1ซองนะคะมีจำนวนแบบ เขาเรียกว่าหลายเม็ดเนาะแต่ในแต่ละเม็ดนะคะเคลือบ4ชั้นเพื่ออะไรคะเพื่อป้องกันหลากหลายมากเลยชั้นที่1เราไปดูกันนะคะชั้นที่1นะคะ มันจะเป็นโพลิเมอร์นะคะ เดี๋ยวนะคะชั้นแรกนะคะจะเป็นเคลือบด้วยโปรตีนนะคะเพื่อป้องกันนะคะอากาศนะคะการเขาเรียกอะไรอุณหภูมิต่างๆเนี่ยเพราะว่าอะไรคะเพราะจุลินทรีย์มันมีชีวิตถูกไหมคะถ้าโดนอากาศร้อนหรืออะไรทั้งต่างๆมันอาจจะทำให้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ยตายไปได้นะคะส่วนชั้นที่2นะคะก็จะเป็นสารอนุภาพที่มีรูพรุนนะคะป้องกันการ เอาหมดเวลา <laughs> นะคะแล้วก็ชั้นที่3นะคะเป็นไฮยาลูรอนิกนะคะซึ่งป้องกันความเป็นกรดเป็นด่างในกระเพาะหรือลำไส้ของเรานั่นเองนะคะส่วนชั้นที่4ก็คือเป็น โพลิเมอร์นะคะซึ่งก็ ละลายน้ำได้นะคะ โอ้หมดเวลานะคะเนี่ยค่ะด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะนี่ยังไม่หมดนะคะ <laughs> จริงๆสไลด์แต่เวลาเลยไปนิดนึงนะคะอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้โป่งแบบประทับใจนะคะแล้วก็มั่นใจที่จะบริโภคสินค้าของ Atomy ด้วยเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นการในเรื่องของวัตถุดิบนะคะหรือไม่ ใบรับรองต่างๆนะคะได้สิทธิบัตรมากมายมันเป็นการการันตีอย่างหนึ่งนะคะว่าผู้บริโภคจะได้รับสิ่งที่ ได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ได้มาตรฐานโลกจริงๆนะคะ ที่ว้าวอีกอันหนึ่งนะคะนั่นคือส่วนประกอบที่นำมาอยู่ในโปรไบโอติกที่พวกเราได้ทานกันนะคะเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะไม่มีการสังเคราะห์สีนะคะรวมทั้งไม่สังเคราะห์กลิ่นด้วยและที่สำคัญก็คือซิลิคอนไดออกไซด์นี่ก็คือเหมือนพวกกันชื้นนะคะสารที่ทำให้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนอันนี้ค่ะองค์ประกอบแบบเล็กๆจุดย่อยเล็กๆอะโตมี่ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ความสำคัญกับผู้บริโภคจริงๆเหมาะสมแล้วที่เขาได้ตราต่างๆมากมายนะคะและโปรไบโอติกพลัสของอะโทมี่นะคะราคาก็เรียกได้ว่าแบบถูกใจมากๆนะคะถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นที่มีจำนวนปริมาณของ CFU แล้วก็ปริมาณสายพันธุ์ที่เป็น ได้สิทธิบัตรทุกตัวแล้ว ถ้าเทียบกับราคานี่แบบว้าวมากๆ สมกับคำที่ว่า absolute quality absolute price จริงๆนะคะ ราคาสมาชิกนะคะอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ มีอยู่ด้วยกันถึง 60 ซองนะคะ อันนี้ อย่างที่คุณบอมบอกนะคะ เมื่อก่อนกิน 1 ซอง ตอนนี้รู้กิน 2 ซองนะคะ ทีวีจะได้เกิดนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รักไทยรักสุขภาพ รักลำไส้ รักไทย บอกให้เขาทานโปรไบโอติกพลัสของอะโทมี่กันนะคะ